สวัสดีครับ หลังจากที่ เราไม่ได้เล่นมาหลายวันนะครับ เรากลับมาสู่ map fisch map ที่สามกันนะครับ แต่วันนี้เราจะไปตกปลากัน มีอะไรน่าสนใจบ้าง ฉันอยากเห็นเรื่องของฉัน โอเค ไป เดี๋ยวเราจะไปไหนดี อยากลองตกปลาตรงนี้ดูจังว่าปลามันจะเป็นแบบไหนกัน ตกยากอยู่นะเนี่ย โอเค ปลาอะไร เฮ้ยโอ้โห ปลาฉลาม โอ้โห ไหนขอดูหน่อย โอ้โห ปลาฉลาม พยาบาล โอ้โห ได้ตัวใหญ่เลยก็ว่าจับยากจัง เราพา น้องฉลามไปด้วย เออ เอาแถน้ำไปเลย เป็นปลาใหม่ที่เราเพิ่งเจอ ปลาบูฟ อะไรบูฟเฟอร์ ปลาคาร์ด ปลาซีเบส ปลาใหม่ แฮดด็อก ยากอยู่ ปลาอะไรเอ่ย ได้ปลาฉลามอีกแล้ว ปลาฉลามพยาบาล แต่ว่าตัวนี้ตัวเล็กกว่าตัวครั้งที่แล้วนะครับ เอาล่ะ เราก็มาถึงเกาะมัชโกฟแล้วครับ ซึ่งเมื่อกี้เราได้ อี พี เป็น สามร้อย ครับ นี่เราก็พายเข้าไปเลย ไหนไปดูซิ เนี่ยให้เราสำรวจบ้าง อืม เฮ้ย ข้างบนจะมีอะไรด้วย อย่าบอกว่าพ่อค้า จี พี เอส อะไรอะ ไหนวะ จี พี เอส อะไร ไหน จี พี เอส เอียงวะ อืม ไปดูซิว่าเกาะนี้มันมีอะไรครับ มีช่างต่อเรือ โอเค เจออู่เรือแล้ว แต่ปลาอะไรอะ ปลาทองของกัปตัน นี่ปลาอะไร ปลามือ แล้วนั่นล่ะ มีคนตกปลาอยู่ ปึ๊บปึ๊บ ปลามือแล้วก็ปลามือแสดงว่าปลาที่หายากที่สุดของเกาะนี้ก็จะเป็นปลามือ ปลาเพิร์ช โอเคได้หีบ ปรากฏว่าโอ้เป็นปลาใหม่ครับ X Warm Base โอเค ไหนเราไปดู อ่าเดี๋ยวก่อน ลดความเร็วโอเคตอนนี้เราใช้เบ็ดที่ดีที่สุดของเรา โชคที่ต้องการ ยี่สิบห้า ความเร็วชะลอ สิบห้า ความยืดหยุ่น อ่าติดกุ้งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ของที่ดีขึ้น From Base ปลาโบฟินโอเคปลาใหม่ แน่แน่ เฮ้ย Silver Catfish โอเค อ่าหมดแล้วแหละ อ๋อกุ้งเหลือหนึ่งโอเค โอเคปลาเพิร์ส เฮ้ย บนหัวเป็นสีเหลือง อุ้ยจับยากมาก เนี่ยแหละที่เราตามหา อุ้ยได้ไหมเนี่ยโอ้ยหลุด ไม่นะ โอ้แย่เลย โอ้สีดำเฮ้ยโห ทำไมมันเป็นสีแดงอย่างเงี้ย โคตรเท่ ถ่ายรูปหน่อยให้มันสมกับตัวเราหน่อยครับโดฟินปลาเขา นี่เหรอ Silver Catfish ไอปลาที่เราได้ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ Terrafin Terrafin เราไปแล้ว เราลองไป ไม้วีเนียไปยังเราไปยัง เดี๋ยวไปดูซิ มันมีเกาะอยู่ข้างหน้านะ เราก็มาถึงเกาะ ไม้วีเนียแล้วครับ อ๋อโอเคเป็นเกาะเริ่มต้นนะครับ ซึ่งเราเคยมาอยู่แล้วไปขายปลาก่อน โอเคอู้ได้มาทั้งสองพันโอเคเป็นสี่พันละ เรามีเบ็ดอะไรแล้ว สองพัน คาร์บอนก่อนเราใช้ไหนอยู่ ก้านโชคดี เราใช้ไม้โชคดีอยู่ โอเค ไหนมีอะไรซื้อได้บ้างสี่พันห้า อืม อันนี้ห้าพันสอง เราใช้ห้าพันสองอยู่ใช่ไหม แต่ว่าน่าจะเป็นไม้ดีที่สุดแล้วแหละเดี๋ยวเราลองไปรูปปั้นแห่งการปกครองดูนะครับ เป็นรูปคนอย่างนั้นเหรอ อืมเป็นรูปคนจริงๆด้วยดูข้างในกันดีกว่าครับ เป็นเหมือง เหมืองแร่แห่งอาณาเขต โอเค อะไรนี้มันจะมีอะไรอยู่ โทเค็นเหรอ ใช้โทเค็น ฉันสามารถใช้ได้ไหม ใช่แต่มันต้องทำให้คุณเสียเงินเท่าไหร่ สี่ร้อยอ่ะ ลองจ่ายดู โอเค ไป อยากรู้ว่าข้างล่างมันมีอะไรครับ ทางว่าข้างล่างจะมีอะไร สถานที่ที่เพิ่งค้นพบ หุ้ย อะไรเนี่ย ที่มันคืออะไร ทำไมมันดูลี้ลับอย่างนี้ นั่นเขาไปอยู่บนทูตหรือเปล่านะ เวนอม โอเค โอ้ มีคนตกปลาหายากที่ว่าฉลามหน้าผาก เดี๋ยวเราไปตกดูสิ มันช่างเป็นที่ที่ ใหญ่อะไรอย่างนี้ เอาละ เผื่อเรามีโอกาสจับได้ คนอื่นจับได้เราต้องจับได้สิ อืม โอ้ มาถึงก็จับยากอยู่นะเนี่ย น่าจะใช่เปล่า อาจจะใช่นะ นี่ก็ถือว่ายากสำหรับผมนะครับ มันขยับไปมา โอ้โห โอ้โห ยากอยู่นะเนี่ย มันอยู่ไม่นิ่งเลย มันหลอกล่อเรา เฮ้ย ผมจะตกได้ไหมเนี่ย โอ้ยาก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 มาก ตกได้ ตกได้ โอเค คุณได้ใช้เหยื่อสุดท้ายแล้ว จับแท็กซี่ซี โอ้ตกยากขนาดนี้ แต่ว่าปลามันก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่นะ ไป โอ้นี่ก็ตกยากแฮะ ปลาที่นี่ตกยากตัวเลยปะเนี่ย อาจจะตกยากตัวก็เป็นไปได้ โอ้ต้องใช้สิบเบ็ดประมาณไหนเนี่ย ถึงจะเอาอยู่ เอาละ โอ้ได้สีม่วงโอเค ลาพิสแจ็คสามสองกิโล โถถ้าเกิดปลาระดับตำนานจะขนาดไหนเนี่ย ป่าเดี๋ยวเราตกตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเดินสำรวจกันต่อครับ ว่าที่นี่มันใหญ่ขนาดไหน โหตกยาก ตกยากมาก ตกยากตกยาก เอาละ มา ปลาอะไรอ่ะ ทาลูเซนลาพิสแจ็ค โอ้อ๋อมันคือปลาสายพันธุ์เดียวแต่ว่าอันนี้มัน เป็นแบบใส โอเคไปเราไปสำรวจที่นี่ก่อนดีกว่า เฮ้ย อะไรอะ เบ็ดเหรอ โอ้ ราคา กษัตริย์ร็อก แสนสองโอ้โห ไม่ไหวแล้วไม่มีตังค์ครับ ไป มีเศษซากของโครงกระดูกด้วย ซึ่งเป็นไปได้ว่าพวกเขาอาจจะมาตามหาปลาที่หายากแล้วก็ไม่สามารถออกไปได้ครับ อืม ตรงนี้ก็มีครับปลาหน้าผาก เหมือนแท่นพิธีเลยตรงนี้ เราอาจจะทำอะไรกับมันก็ได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปตกปลาหน้าผากให้ได้ก่อน มีเสียงมาจากด้านล่างด้วย ไม่ถึง <laughs> ตกไม่ถึง เอาไปเราลงไปแล้วแหละ เอาตายเลย เอา ไม่รู้ ตายเลยครับ เสียตังค์ด้วย โอ้โห โดนขโมยตังค์ด้วยครับ กลับมาอยู่แบบหิมะเหมือนเดิมเลย โอเค ไม่เป็นไร เราเรามาก่อน ปลาก่อนแล้วกัน ได้มาสองร้อย น้อยจัง โอเค ก็สำหรับวันนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ